ถ้ามีฟองประกาศกูจัดการเลย
ว่าไม่มีตัว
มา
จะไม่มี มันเทือนน้ำมันเต็มหมดเลย เห็นเปล่าวะ นั่นน่ะ มาลัน บังลันดักฝั่งนู้นหน่อย ไม่มีตัวนี่บังลันนะ โอ้ กูว่าตัวใหญ่
ไม่ใหญ่ กูไม่ใหญ่
กูต้องใหญ่เท่านี้ตามกู
นี่บังหลาด้วยเหรอ
ได้แล้วกู
นี่บังหลาด้วยเหรอ
ไหนกูปลากูอะ ไหนลูกพี่
ไหนกูจับมุมไหนวะ
เนี่ย จับมุมนี้มันก่อน
ไหนอะกู
โอ้โห อร่อยเลยป่ะ
นี่ได้ปลากัด นี่ปลากัด ปลากัด นี่ตัวเมีย
ไหนกูได้ยัง
ตัวนี้ไม่ค่อยได้ บังเอียดเด้อ ไปข้างในเด้อ
ไปเลยพี่น้อง
นี่แหละ ได้ยัง
ไปกู
ไปข้างในตรงไหนอะ
ตรงนี้เด็กได้ตัวใหญ่ไปตรงนี้
กูไม่มีปลาตัวกู
มี
มันพูดเอาเรา ไปตรงไหนกู ไปกูพาไป
ข้างใน ข้างใน
ทางไหนกู ทางไหน เอาหน้าหัวกูไปเลย เดี๋ยวไปจับตัวนี้ก่อนลูก ถือตัว
ตัวนั้นแม่ที่ผมบอกกันเลย
ใช่ ใช่ กูว่าตัวนี้ จับหัวกูตัวนี้ก่อนกู ใจเย็น อุ้ย หลายตัวเลย มาลั่นแป๊บนึงนะ
เยอะ เยอะ
จับหัวกูก่อน อุ้ย อุ้ย มาลั่นแป๊บนึง มาลั่น กูแป๊บนึง เด็กน้องถ่ายไว้ก่อนนะ
นี่ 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 เดี๋ยวมาถือก่อน มาถือก่อน เดี๋ยวจับเอง เดี๋ยวมาถือก่อน เดี๋ยวจับเอง
กูอย่าแคบ กูใจเย็น มึงอย่า เจอของดีแล้วกู กูอย่าลุก อย่าใจร้อน
เอา
อะไรกู
พอมากัด
ถ้ามีฟองประกาศกูจัดการเลย
ว่าไม่มีตัว
มาอย่างนั้น
โอ้ยจะไม่มีมันเทือนน้ำมันเทือนหมดเลย เห็นเปล่าวะนั่น มาลันฟังระดับฝั่งนู้นหน่อย ไม่มีตัวนี่บางนั้นเนี่ย ศูนย์ซะแล้ว
โอ้เดี๋ยวกูอย่าลุกนะ
นี่คืออะไรตากล้องเมื่อกี้เหรอ
มึงอย่าลุก
นี่ตากล้องเมื่อกี้เหรอ
ได้
โอ้ย
ต้องจำเป็น
จะทำอะไรอ่ะจะไปนี่นะ
จับหัวกูอยู่
ตัวที่ผมบอกหรือเปล่า
จริงๆกูมึงอย่าเจอของดีเดี๋ยวแป๊บนึงกู
ตัวใหญ่ใช่ไหม
อย่ารู้มึงอย่าเต้น จริงจริงเดี๋ยวเงี้ยก็จะปาสักแป๊บนึงกูนะ ให้จบคลิปนี้ก่อนนะทุกคนตากล้องถือให้ไง เห็นเอาจริงนี่ มันไม่
วัวตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช้ได้เลยกูใช้ได้แต่ว่า บางอย่างนั้นแม่งพาวิ่งมาแล้วก็มัน เปลี่ยนสายนิดนึงกูเหรอ แต่ว่าบางอย่างต้องน้อยได้เลยกู มันดำน้ำหมดเลยกูเหรอ ปลามันเก่งไงอะไรตรง กูใจเย็นๆ
หาไม่พบแล้วนะใจเย็นนะ
รอมันก่อนเลยมั้ง
ตอนนี้ผมลุกอยู่คนเดียว
ไม่มีใครพูดอะไรเลยบางอย่างนะ มีแต่บางอย่างตื่นเต้นอยู่ใช่ไหม
ไม่ผมตื่นเต้นกูผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ดี จริงจริงจริง
เอา
ฮะ
เอา
ปลาใช้ได้กูใช้ได้ ปลามันดีกูปลามันดี โอ้ ดำเก่งมากเลยกู FC อย่าลุก FC ลุกอย่าลุก
พูดแม่
เดี๋ยวมึง น้องๆใจเย็น นี่มึงอย่าเต้นมึงอย่าเต้นมึงอย่าเต้นน้ำหมดนะ เงียบว่ามึงอย่าต้องได้เดี๋ยวกูใจเย็นนะไม่แค่นะกูนะ
หางสีอะไรผมช่วยหา
กูหางฟ้ากู
สีฟ้า
ก็ตัวที่ผมบอกใช่ไหม
ใช่มันหลายตัวกูมันไม่ใช่ตัวเดียว
เฮ้ยมึงเหยียดตัวนี้ เหยียด
ผมเห็น
ฮะ
ตัวเมียใหญ่
เนี่ยมึงเล่นหลายตัวมัน
เหยียดเมียใหญ่
มันใจเย็นนะเค
เมียใหญ่จริง
บางนั้นอย่าลุก บางนั้นใจเย็นมึงเห็นเลยไม่ทันมันหลายตัว
แล้วเมียใหญ่จริงตัวนี้
ฮะ อะไร
เมียยิง ดำแล้ว
ลูกจับได้บ้างไหม เดี๋ยวกูเรียกมึงเจอเรามันดำแข็งไหมกู
ต้องรอมันขึ้นยังไง
ปลามันเก่งปลามันเก่ง
ปลาเก่งแบบนี้
ปลาจับยากกันปลาเก่งกู
จริงเหรอ
ไม่
ไม่นี่แรงจริง
มีวิ่ง
บังเงียบไม่ได้พาวิ่งมาด้วยกูเข้าใจไหม
ตัวนี้ก็พอแค่ได้
อ๋อไม่ได้พาวิ่ง
จับพวกหัวมา
ครับ ใจเย็นลูกเจนเงียบขอแลสีก่อน
นี่น้องเหล่านี่เลยที่มันก่อนมาผมมาจับ
ลูกจับได้บ้างไหม อะไรเคยได้ ไม่ใช่มึงตามมากูอันนี้มึงจับได้มั้งไหม
โน้ข้างในน้องยังประกาศเลยไหม
แต่ลูกใจเย็นนะ
มีเลยไหมประกาศ
กูยังไว้ยังไว้
จำปื้ดไหม
กูอย่าหายใจ กูอย่าหายใจกูยังไว้
นึกเดี๋ยวมีไอ้นั่น
ดำปื้
โลกูมันว่ายน้ำเก่งมากเลยกูเหรอ นี่
ไม่เอาครับ
นี่กูบังเกิดดีใจเดียว
เงียดนั่นตัวนึงมาเงียด
อะไรลูก
ดีใจเจอ เออไปดิ
กูเห็นนะ
โอ้เหรอ
บัง พ่อจ๋าเนี่ยไหม
เอาไหม
มันดำน้ำมันดำน้ำกู
เนี่ยมาโดนบ้า
โซนนี้
ดำน้ำเก่งจริง ลูกลูกลูกอย่าเดินมาก่อนลูก
ในนี้เต็มเลย
นี่นี่นี่มึงเห็นอะไรอยู่
มึงเหยียบตัวนี้ตัวใหญ่
จริงเนี่ยมึงเห็นอะไรอยู่กันไหน
โล
นี่มึงเห็นเดินไม่ทันแล้วกูใจเย็น
ลงไป
ไม่ใช่ผมรีบอะไรนี่ไง
กูอย่าลุกนะ
ลงไปตักได้เลยนี่
ฮะ
ถ้าไม่ถือ
เดี๋ยวมึงใจเย็น
คนตอบดีไหมคนไม่ตอบดี
โอ้โหอะไรมันวิ่งเร็วนะลงมาแล้วเหลือพอมึงเห็นไม่ปลาวิ่งมาไหนตัวเองมัน
นี่อยู่ใต้
เออมึงเห็น
อ่างฟ้าเลยเมื่อกี้
อันนั้นน่ะเออน่ะตัวใหญ่
ไหนไหนเลยกู
อยู่ใต้เมื่อกี้
โอ้เนี่ยเนี่ยนี่หลายตัวเลยกู นี่แต่ว่ามันเร็ว
ไม่ใช่ที่ผมมันใหญ่กว่านั้นหรอนะเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะ
จริงจริงจริง มันหลายตัวกู นี่ไงพวกนี้ช่วยจับอยู่นี่พวกนี้จับเป็นไหม
พวกนี้มันจับอากาศได้พวกเนี้ย
ลูกลูกจับเป็นไหม
นี่ลงมา
ถ้าลูกจับไม่เป็นลูกอย่าเดินมาเดินบ้านนะเดี๋ยวมันตกใจ ลูกจับได้ไหม
เต็มเลย
อันนี้ปลามันเต็มแต่ว่าเราวันอย่าเดินมากเพราะเราเดินมากมันปลามัน
โอ้มึงเห็นนะมึงเห็นนะ
ไหน
มึงจะสุดไปนี่
ใช่ใช่เดี๋ยวเราต้องนิ่งๆไว้ลูกนิ่งๆไว้อย่าหายใจลูก
อ๋ออันนี้ได้แรงกว่าหลานแล้วนะ
ใช่ใช่กูมึงเห็นเอาไปเทสได้ก่อนว่ามันผ่านไหม
เนี่ยผมได้แล้วคลิปนึงเหรอ
แต่ว่าปลาเยอะกู
ไอ้เวนเจองูแล้ว
อันนี้ถือว่าเยอะเลยใช่ไหม
เยอะไป
งู
งูเลย ยังไม่จับออกก่อนไหมไหน
นั่นนั่นนั่น
ไหน
ฟังเปล่ามาแล้ว
ต้นทองเหรอ
มานู่นนู่นวัวอยู่
ไหนไหน
นั่นน่ะ
งูไอ้เหรอ
มันตกงูไหนไหน ไหนพี่
นั่นน่ะนั่นนั่นแล้ว วัวมันโป้ย
อ๋องูน้ำงูน้ำลูกออกไปเลยอย่ามาตรงนี้ ลูกลูกอย่ามาตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวงูน้ำมันจะฉกเอาไป
ฉกแล้วตายไหม
เดี๋ยวเป็นจัดการเอง ลูกไม่ใส่ไอ้นู้นมันใส่เกือบด้วยระวัง ครับ
น้ำ
เออให้มันอยู่มันเลยอย่าไปหยกมัน
ใหญ่ไหมไม่เงี้ย
ก็หนักกลางหนักกลาง
นี่เหรอ
นี่มันลอยอยู่ไอ้เหรอนี่ละ
ข้างในมีหัวโกด้วยเหรอ
หัวปลามันเร็วใช่ไหมกู
มีประกัดไหม มีด้วยเหรอ
เร็วก็มันแรง
บางทีไปดูข้างในไหมเด็กว่ามีหัวโกด้วย
จริงเหรอ
เรียกข้างในนี่
จับไม่
เดี๋ยวมึงเห็นของตรงนี้ตัวก่อนได้ไหมกู
ได้ครับบัง อย่าลุกครับบัง
เออกูอย่า
นี่ไปจับอีกแล้วไป
กูอย่าหายใจนะ ตรงไหนต้นกว่าตรงไหนตรงนี้
ทั้งสอง
ไม่ตรงนี้มึงเห็นว่าน่าจะดีกันนะเพราะว่าเห็นเองเนี่ยมึงเห็นเองจากสีแล้วกูนั่นน่ะปลาวิ่งอยู่
นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
ไหน
นั่นน่ะอยู่ใต้ตามพันแล้วตัวใหญ่นั่น3 นิ้วได้
3 นิ้วเลย
อันนั้นนั่นนั่นไปแล้วเหรอทำไม่เหรอ
เห็นแล้ว กูไม่ต้อง
จับคนเดียวมันยากเนาะ
ไม่ต้องกลัวฟังเห็นได้ปลาวิ่งมากูไม่ต้องกลัว
มึงได้ตัวเมียดิมึง
ไม่เอากลัวเมียลูก
นี่มันดีเหรอ
กูยังไม่ได้แล้ว กูอย่ารู้ใจเย็นกูอย่าหายใจ
แต่เนี่ยตัวเล็กมึงเนี่ย
ไม่เอาเลยพี่เอาตัวใหญ่เลย มันดำน้ำเก่งอะปลาแต่นี้กู
10 นาทีเด็กก็มาเงียบ
จริงเหรอ เอาวันนี้วันดี
ถ้ามีวิ่งชิวๆนะ
ใช่ปิดไว้ก่อนทุกคนเดี๋ยวไงจะเสร็จไงให้เดี๋ยวผมนานเดี๋ยว ไงขอให้ได้ดูสีเล็กตัวก่อนนี่กู